Extra Design โดดเด่นเน้นโล่งโปร่งสบาย สไตล์อังกฤษ Extra Spec พิเศษยิ่งกว่ากับมาตรฐานวัสดุชั้นนำ Extra Function แบ่งพื้นที่ใช้สอยได้คุ้มค่า ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ และ Extra Location เดินทางสะดวกสบาย ใกล้รถไฟฟ้าและทางด่วน และสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ นั่นก็คือทาวน์โฮมที่จะตอบโจทย์ชีวิตการอยู่อาศัยของคุณที่ The Miracle เทพารักษ์ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับน้องอ้อมนะครับ ที่จะพาเรามาดูทาวน์โฮมสวยๆในย่านของเทพารักษ์แห่งนี้กับโครงการที่มีชื่อว่า
The Miracle เทพารักษ์ค่ะ
นะคุณผู้ชมครับ ผมต้องบอกงี้คำว่า The Miracle เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมแอบมาดูแบบข้างหน้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยตอบโจทย์แน่นอนมหัศจรรย์จริง ๆ เลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโอ้โหจากบริษัท
Akra land and house ค่ะ
โอ้โหอยู่มายาวนานถึงสิบปี ใครที่รู้เกี่ยวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบริษัทนี้นี่ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนถูกไหมครับ
แน่นอนค่ะซึ่งมั่นใจได้เลยว่าโครงการของเราดีที่สุดค่ะ
นะครับ แน่นอนครับ เอาแหละคุณผู้ชมครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าบ้านทาวน์โฮมข้างหลังตรงนี้ของเราเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงครับ แต่ก่อนอื่นเลย ได้ข่าวมาว่าที่อย่างนี้เนี่ยมีโอ้โหมีความเป็น extra อะไรบ้างนะ
ค่ะ ของเราจะมีความเป็น Extra คือ หนึ่ง คือ Extra Location นะคะ
ครับ
คือตั้งบนทำเลพื้นที่เทพารักษ์
อืม
อยู่ไม่ไกลจากทางด่วน อยู่ใกล้รถไฟฟ้านะคะ
อืม
ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ครับ
และอีกไม่นานนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะการเดินทางสะดวกสบายมากค่ะ
อืม
โครงการของเราตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์นะคะ อยู่ในซอยพรสว่างนิเวศนะคะ เข้ามาจากหน้าปากซอยประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ
นะนะฮะเข้ามาเห็นแบบ
เห็นโครงการเราเลย เด่นๆเลยค่ะ
เด่นๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นั่นคือเขาเรียกว่าเป็น extra
Extra Location ค่ะ Extra Location
location แล้วแต่ยังมีอีกสาม extra
ค่ะ
ที่ Miracle ของเราเนี่ยให้มาด้วยก็คือ extra อะไรฮะ
Extra Design ค่ะ
ดีไซน์ยังไงฮะ
Extra Design ก็คือเป็นความโปร่งโล่งสบายสไตล์อังกฤษค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคุณผู้ชมดูจากข้างหลังนี้แล้วนะดีไซน์อย่างที่บอกไปว่าเป็นแนวอังกฤษจริงๆ เพราะว่า
ค่ะ
ดูคงดูคิ้วอะไรต่างๆเนี่ยและสี earth tone เบาๆ
สี ใช่ค่ะ
ที่แต่งเติมมาให้พวกเราได้รู้สึกว่าเอ้ยการกลับมาในบ้านครั้งนี้ของเราทุกๆ ครั้งเนี่ยก็จะมีความสบายใจ
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ นะครับนั่นคือ extra design
Extra Design ค่ะ และยังไม่หมดนะคะพี่แอนดี้ เรายังมีอีก สอง Extra นะคะคือ Extra Spec และ
อืม
Extra Function นะคะ
อ๋อ
คือพูดลอยๆอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ
ครับ
เราว่าเราเข้าไปชมข้างในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะว่า Extra กันแบบไหนบ้างนะคะ
เอาสิ โอเค อ่ะพร้อมไหมคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
มา
นี่ค่ะพี่แอนดี้ค่ะ คือความโปร่งโล่งสบายของเราอะนะคะเข้ามาครั้งแรกเลยเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าบ้านเราอะกว้างมาก
ครับ อืม
เพราะว่าความกว้างของบ้านของเรามีถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ จอดรถได้ สอง คันแบบสบายๆ
สบายๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็แค่หน้าบ้านคุณผู้ชมครับ ได้ความสดใสแล้วนะนะ
ใช่ค่ะ
ได้ความเป็น extra อย่างที่บอกไปดีไซน์ที่แบบจอดรถได้สองคัน แล้วก็หน้ากว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าที่บอกว่า extra spec และ extra function นั้นเป็นยังไง
ฟังก์ชันใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ มา
เข้ามาถึงในตัวบ้านของเราแล้วนะคะพี่แอนดี้เห็นความโปร่งโล่งสบายหรือยังคะ
ครับผม คือรู้สึกได้เลยคุณผู้ชม แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นแนวแบบมัน British ใช่ไหม
ใช่ค่ะสไตล์อังกฤษใช่ค่ะ
สไตล์อังกฤษ คือเข้ามาแล้วแต่งแบบว่ามีคิ้วมีอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นสไตล์อังกฤษแล้วดูดูความสีโทนของบ้านทำให้รู้สึกมันอ่อนโยนสบายไปเลยนะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะเอ่อ
ครับ
ก่อนอื่นเลยก็คือบ้านไทยเนี้ยค่ะ เป็นไทยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ชื่อว่าเมอรี่ค่ะ
อ๋อ เมอรี่
ค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดมี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะซึ่งเปรียบเปรียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะคะ
ครับ อืม
เอ่อ พื้นที่ห้องนอนมี สี่ ห้องนอนนะคะ
ครับ
สาม ห้องน้ำนะคะพิเศษตรงที่ว่าห้องนอนที่เป็นห้อง
อืม
master อะค่ะ มีห้องน้ำในตัวเลย เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเลยค่ะ
เลิศเลย อันนี้แน่นอนนะคุณผู้ชมแอบยิ้มเลยใช่ไหมว่าเจ้าของบ้านคนจ่ายตังค์ก็ต้องมีห้องน้ำในบ้านสิในห้องตัวเองด้วยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอบโจทย์มากเลยค่ะค่ะ
อ่ะ
แล้วซึ่งตรงนี้พิเศษกว่าอีก ก็คือเราทำห้องนอน ห้องนอนที่สี่เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่
ด้านหลังตรงนี้
ด้านนี้เลย ใช่ค่ะ
ว่าแล้วเชียวนะดูนะอันนี้คือให้มาอย่างนี้เลยป่ะ
ให้มาอย่างนี้เลยค่ะ
นะครับอุ๊ย
วัสดุของเราจะเป็น Precast ค่ะ มีความแข็งแรงคงทน
อืม เจาะอะไรได้สบาย
รับรองเจาะอะไรได้สบายเลยค่ะ
เต็มที่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
และด้วยความที่เป็น Extra อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่ายังเหลืออีกสอง Extra ที่ต้อง
ใช่ค่ะ
อธิบายให้คุณลูกบ้านทุกๆคนที่มาอยู่เนี่ยในอนาคตเนี่ยให้เข้าใจก่อนว่าเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ
Extra Spec
Extra Space ก็คือเราใช้วัสดุชั้นนำนะคะ อย่างกระเบื้องค่ะ
อืม
กระเบื้องเราใช้ของ เอส ซี จีค่ะ
อ๋อ
ค่ะขนาดกว้าง หกสิบคูณหกสิบซึ่งแข็งแรงทนทาน
ครับ
ส่วนของกระจกของเราก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ กันความร้อนค่ะ เข้ามาแสง ยู วี ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ
เปิดแอร์แป๊บเดียวเย็นฉ่ำ
เปิดแอร์ก็เย็นได้เลยค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม
และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราต่อเข็มตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลยค่ะ
โอ้ถึงครัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถึงครัวเลยค่ะ
อ่า
แล้วเราเดี๋ยวไปพาไปชมนะคะ
ได้เลยครับอ่ะอันนั้นคือส่วนของคร่าวๆทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของ Extra Spec
ค่ะค่ะ
คราวนี้เรามาพูดถึง Extra Function ดีกว่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยดูจากตาเปล่าๆแล้วนะนะ
Extra Function ค่ะ
ผมบอกเลยว่าพื้นที่ของคุณเหลือเฟือมากขนาดนี้เฟอร์นิเจอร์นี่ใหญ่มากๆ โต๊ะกินข้าวก็ยาวๆนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
มาดูกันดีกว่า
พื้นที่ของเราก็คือเปิดเข้ามาใช่ไหมคะ เราจะมีห้องอเนกประสงค์ก็คือสามารถอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ได้เลย เพราะโซฟาสามารถวางตัวใหญ่ได้นะคะ
อ่า
มาถึงโต๊ะทานข้าวของเรานะคะ ไซส์ก็ไม่เล็กเหมือนกันนะคะสำหรับบ้านไซส์นี้นะคะ
น่า
นั่งทานกันได้ หก คนแบบสบายๆเลย เป็นครอบครัวใหญ่ปาร์ตี้ได้เลยนะคะ
นะครับผม
ค่ะ แล้วซึ่งตรงนี้เราจะเป็นหน้าต่างที่สามารถแบบทำครัวด้านนอกแล้วก็เสิร์ฟอาหารมาตรงนี้ได้เลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้เราให้อย่างนี้เลยปะ
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
ในสเปคบ้านของบ้านใหญ่สุด
ใช่ค่ะ
เมอรี่
ใช่ค่ะ เราจะให้แบบนี้เลย
อ๋อ
จะมีหน้าต่างแบบนี้ทุกหลังนะคะ
โอเคโอเค
นะคะ ซึ่งในส่วนของด้านครัวของเราอะนะคะที่อ้อมแจ้งก่อนว่าตอนแรกว่าเราลงเสาเข็มถึงตัวบ้านนะคะ
ครับ อืม
ก็คือสุดตรงเพดานนี้เลย
นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตรงกำแพงนี้จน แต่ว่าพิเศษคือของทางโครงการนะคะ เราจะก่อกำแพงขึ้นสูง
อ้อ
ใช่ค่ะ ขึ้นสูงบริเวณรอบกรอบเลย
โอเคของตัวบ้านทั้งหมด
ลูกค้า ตัวบ้านทั้งหมด
อืมอืมอืม
ค่ะสร้างความเป็น private ก็คือในครัวเนี่ยสามารถต่อเติมโดยแค่ใส่หลังคา
ตัวฝ้าหลังคา
ตรงฝ้าหลังคาจบเลย
แล้วคุณก็จะได้เป็นห้องไปเลย
เป็นห้องไปเลยแล้วในส่วนของช่อง service ทำให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถ
โอ้
built-in มาใส่ในครัวนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ยดีเลยคุณผู้ชมครับมาไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเสียเงินเพิ่ม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมและที่สำคัญคือคุณได้ทั้งห้องครัวตรงนี้
ค่ะ
และข้างหลังที่ผมเห็นอยู่นี้น่าจะเป็น
ก็จะเป็นห้องซักรีดนะคะที่เราแบ่งแบ่งสัดส่วนให้ให้ดูค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ้านไทยปกติเนี่ยจะไม่มีนะคะตัวนี้จะเป็นบ้านตัวอย่าง
ครับ เข้าใจได้
แต่ว่าลูกค้าสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ
ครับก็ง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับก็คือโล่งไปยาวเลยแต่คราวนี้เนี่ยคือด้วยความเป็นบ้านตัวอย่างเขาก็แบ่งให้เห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยฝั่งด้านนู้นเป็นครัวก็ได้
โล่งยาวเลยค่ะ
ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องซักรีดก็ดี
ใช่ ห้องซักรีดก็ดีค่ะและตรงนี้ก็คือหน้าต่าง
แล้วด้านนี้ อันนี้ให้อย่างนี้เลยปะ
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้เจ๋งอะคุณผู้ชม
หน้าต่างห้องนอนค่ะ
ก็คือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการทำตรงนี้อีกแล้วคือนี่ก่อไม้หมดเลย
ใช่ค่ะ ก่อมาให้หมดเลยค่ะ
และเห็นเป็นห้องนอนด้วยคุณผู้ชมครับ เราเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ไปดีไปไปไปเชิญครับเชิญ
ดูจากข้างนอกนะคะ ยังสวยขนาดนั้นเลย
โอ
มาด้านใน้นะคะ นี่คือห้องนอนเล็กของเรานะคะ
ว้าว
เราสามารถวางเตียงเอ่ออันนี้เป็นสามฟุตครึ่ง
ครับ
ห้าฟุตก็ใส่ได้ค่ะ ตรงนี้สบายๆเลยนะคะ
โอ้ และนี่ยังไม่ได้ถามเลยนะว่า floor to ceiling นี่เท่าไหร่เนี่ย
สองจุดห้า ค่ะ
สองจุดห้า นี่คือทั้งบนและล่างเลยป่ะ
ล่างอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเหรอข้างบนสูงขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ข้างบนสูงขึ้นไปอีกค่ะ
ขึ้นไปดูไหม
ค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
มา โอเค
และตรงนี้นะคะ เป็นส่วนห้องน้ำด้านล่างค่ะ
อ๋อ โอเคทำประตูปิดแบบนี้
ใช่ค่ะ
เออ ก็ดูเก๋นะ
ใช่ค่ะดูเก๋
ผมนึกว่าเป็นแค่แบบเป็น wall ธรรมดา แล้วก็มี shower อยู่ข้างล่างด้วย
ค่ะ มี shower ด้วยค่ะ
โอเค
อ่า พิเศษนิดนึงค่ะพื้นที่
ครับ
พื้นด้านบนนะคะ เราจะเป็นกระเบื้อง
ครับ
เอส ซี จี เหมือนกับด้านล่างนะคะ
อืม ด้านล่างเลย
ชั้นบนนะคะ มี สาม ห้องนอนค่ะซึ่งที่อ้อมเคยแจ้งไปว่าห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว
ครับ โอเค
จะอยู่ด้านนี้นะคะ
อันนี้คือห้องนอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้องนอนใหญ่เป็นห้อง master room ค่ะ
โอ้โห แต่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าข้างล่าง floor to ceiling สูงไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างบนนี้สูงเท่าไหร่
ข้างบนสูง สองจุดแปด ค่ะ สูงมากนะคะ
โอ้ โอเค มีหน้ายิ่งโปร่งเข้าไปอีก
ยิ่งโปร่งขึ้นไปอีกค่ะ
นะครับผมครับ
ซึ่งเราใช้กระจกรอบด้านเลยนะคะ
นะครับอืม
อ้อม อันนี้กระจก อันนี้จะเป็นกระจกโค้งนะคะเพิ่มความกว้างเข้าไปอีกค่ะ
ครับ อ๋อ โอ้โห นี่รู้ใจมากเลยอ่ะ คือทุกอย่างมุมตึกของบ้านเนี่ยคือจะใส่
ใช่
bay window เข้าไปหมดเลย
ใช่ใส่ bay window ไปหมดเลย
อ่าโอเค
เพื่อเพื่อให้บ้านดูโปร่งและดูกว้างมากขึ้นค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ walk-in closet
Walk in closet ใช่ค่ะ
นะครับผมซึ่งมีตู้ built-in ใส่เข้าไปเป็นกระจกนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็มีใส่ทีวีก็ได้
Built in ใส่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีสามารถออกไป take view
ระเบียงนิดนึง take view ค่ะ
นะครับ ออกไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้
ด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำส่วนตัวเลยค่ะ
นะเข้าไปดูดีกว่า นี่เลยครับคุณผู้ชมครับนี่
ค่ะ
นี่คือห้องน้ำส่วนตัวของคุณเจ้าของบ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับผม
นะคะพิเศษคือเราจะมีกระจกกั้นให้
ตัว tempered glass ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ แล้วก็มี shower อยู่ตรงนี้
มี shower ตรงตรงนี้ค่ะ
ไฟเดินไว้เรียบร้อยแล้วจะใส่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ค่ะ เราเดิน service ให้หมดเลยค่ะ ทางโครงการเรา
นะครับผม
และพิเศษก็คือห้องน้ำที่สองของชั้นสองนะคะ
อุ้ยห้องน้ำนี้ใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่มากค่ะ
โห ดูสิ คุณผู้ชมครับ นี่ คุณได้เหมือนกับในห้อง master เลย แต่รู้สึกใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่าค่ะ ใหญ่กว่า
เนาะเนาะเนาะ
แล้วก็แบ่งสัดส่วน เพราะว่าห้อง ห้องน้ำตรงนี้ใช้ร่วมกันกับสองห้องนอนเล็ก
อ่า โอเค มีหน้าถึงใหญ่ขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ากระเบื้องอะไรเลือกถูกใจผมมาก
ห้องนอนที่สอง
นี่
ค่ะ
โหย
กว้างไหมคะ
cozy กว้างมาก
ค่ะ และเรายังมีห้องนอนเล็กแบบน่ารักน่ารักสำหรับคุณห้นูค่ะคุณหนูตัวเล็กที่บ้านนะคะ
โอ นะคุณหนู
อาจจะเป็นห้องนอนเล็กหรือทำเป็นห้องอเนกประสงค์
นะ
ห้องเก็บของห้องทำงานหรือห้องพระได้ค่ะตรงนี้
น่ารักมากเลยอ่ะ คือมันหลากหลายฟังก์ชันที่คุณสามารถดัดแปลงนู่นนี่ได้หมดเลย
ค่ะ
ดังสโลแกนที่น้องอ้อมบอกไว้ตอนต้นว่า ความสุขที่
ที่คุ้มค่า
คุ้มค่าบนพื้นที่ที่มากกว่านั่นเองนะครับ
บนพื้นที่ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงตามสเปคอย่างที่เราเห็นเลย ตอนนี้เราสร้างเพลงไหนแล้วอะ
แล้วตอนนี้โครงการของเราจะเปิดให้จองนะคะเฟสแรกค่ะพร้อมโอนเนี่ยภายในปีนี้ค่ะ
อืมเพราะโอนในปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยทั้งหมดในโครงการเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิตยังไงฮะ
ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้ายูนิตค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูนิต
ค่ะซึ่งแบ่งเป็นสอง type นะคะที่แจ้งไปก็คือ type Merly นะคะก็คือ
อ่า
type ใหญ่ที่ให้ชมนี่คือสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะแล้วก็จะมี
ตรงนี้เลย ครับ
type เล็กก็คือ type Mellow ค่ะ
Mellow
ค่ะสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ
พื้นที่ space ยังไงฮะ
พื้นที่ space ของ Mellow ก็คือเริ่มต้นที่ สิบเก้าจุดสอง ตารางวาค่ะ
อื
ค่ะก็ย่อส่วนลงมาจาก
ม
Merly นิดหน่อยค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็เอ่อพื้นที่ให้สอย
พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรค่ะ
อ่า
ย่อส่วนลงมาแต่ว่า ดีไซน์และสีบ้านและวัสดุเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเลือก
ค่ะ
และสอง type นี้ก็คืออยู่ใน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูนิตนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วพื้นที่ส่วนกลางล่ะครับ
พื้นที่ส่วนกลางจะมีสวนสาธารณะค่ะและก็ระบบรักษาความปลอดภัยเรามีกล้องวงจรปิดถึงสี่สิบตัวค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ในส่วนของ การรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราจะใช้คีย์การ์ดใช้ระบบคีย์การ์ดเข้าออกค่ะ
อ่าโอเคเลยนะฮะ แล้วก็เห็นพี่ๆ security guard เขาก็อยู่ข้างนอกอยู่แล้วรปภนะฮะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยอะเข้ามาอยู่นี้
ค่ะ
safe zone สุดๆ
safe zone ค่ะ
แล้วก็ได้ความเป็น privacy ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับ ชอบกันไหมถ้าชอบกันแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลากับราคากันแล้วล่ะ ราคาเริ่มต้นนะนะของบ้านต้องเริ่มจาก Type Mellow ก่อนใช่ ไหม
Type Mellow ค่ะ
นะเริ่มต้นอยู่ที่
สองจุดสามห้า ล้านบาทค่ะ
สองจุดสามห้า ล้านบาทยังมีอยู่อีกเหรอตัวเลขนี้
มีค่ะ
<laughs> ในช่วงแบบนี้นี่โอ้โหนะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้
<laughs> ค่ะ
และบ้านหลังนี้ล่ะ
บ้านหลังนี้เป็นไซส์ Merly นะคะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ
อ๋อขึ้นมาอีกนิดนึง
ขึ้นมาอีกนิดนึง
ก็เพราะว่า ตัวตารางวาก็ลดลงมาตามนั่นแหละนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเลยนะและส่วนโปรโมชั่นนะครับ
ส่วนโปรโมชั่นของเรานะคะเราจะมีส่วนลดให้มูลค่าเกือบ สองแสน บาทเลยค่ะ
ว้าวนะครับและนี่คือทั้งหมดของ The Miracle เทพารักษ์เนาะ
ค่ะ
นะฮะยังไงก็รีบ walk in เข้ามาแล้วกันนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องอยู่ในช่วงนี้และเวลานี้ด้วยรอคุณอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณน้องอ้อมมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ